เฮีย NPC วิ่งผิดแล้ว
ไทยมันคืออะไรมันคืออะไรไอ้เหี้ยที่มึงเอามาเนี่ย
ฆ่ามันก่อนไม่รู้ไม่รู้กูไม่รู้ฆ่ามันก่อนไอ้เหี้ย นี่ชนะอุ้ยเหี้ยปลิวเลย
มันคืออะไรกูถามก่อน
เออ ชนโอ้ย
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเท่
โง่เอ้ย
โอ้กูตายเลย
เฮ้ยมันบินยังไงวะไทยมันบินยังไงวะ
อยู่ข้างนอกไป
ไอ้นายมึงซื้อ Garry's Mod แล้วเหรอหรือว่าเถื่อนเหรอ
เออเหี้ย มาดีก็
ซื้อ
มาดิโง่
เฮ้ยมึงอย่าก่อนดิเด็กเหี้ยเอ้ย
เอาแชมป์เหรอ
หรือว่า
สวัสดี
เออ
เออดีไง
มาดิ นี่ เหี้ยมันมีเสียงด้วยนาย
เอามาดิ เออเหี้ยเฮ้ย นี่ไง
เดี๋ยวไอ้นี่
เหี้ยมึงไม่ตายเหรอ
โง่
มึงซื้อนานยัง
ไอ้เหี้ย
อะไรนะ
ซื้อนานยังอ่ะ
วันนี้เลยเพื่อน ไปรับใบปพแล้วก็ไปเติมเกมเพื่อมาเล่นไอเกมเช่นนี้แหละ
เฮ้ย
เนี่ยกูจำได้แล้วกูบอกมึงซื้อตั้งแต่ม.1แล้ว
ไทยขับไล่มัน ออกจากกรุงศรีเร็ว มันคือภัยพิบัติระดับมังกร
เหี้ยแล้วกูจะทำลายไปยังไงเนี่ยเหี้ยทำลายไม่ได้ด้วย
เฮ้ยแล้วมึงโยนอ่ะ
เฮ้ย
มันทำลายไม่ได้เว้ยเฮีย
โอ้ไม่นะ ไม่น่าเสกเลยแล้วมันยกเลิกการเสกแล้วไหมเนี่ย
กด Z Z Z คนที่เสกกด
ไม่รู้ เหมือนกันกู
Z ได้ กด Z เฉยๆอ่ะ
กดแซดเหรอ
อืม
อู้
เฮ้ยลบล้างอ่ะ เฮ้ยไทยกูลบล้างมึงได้นะ
กูพระเจ้าเลย
เป่าหัว
เฮ้ยเด็กเปรต ไอ้เหี้ยนี่ได้แล้วนายซ่ามึงจะเปิดศึกกับกูใช่ไหม
เชิญเข้าร่วมเล่นเข้ามาเลยแชมปี เอาเฮียกูตาย ใครฆ่ากู ไอ้ไทยมึงเสกเฮียอะไรอีกวะเนี่ย นั่นอะไรอะฮอ
เป็นหอแล้วมันจะยิงมึงด้วยนาย
มันจะยิงกูด้วย
เหี้ยกูเดินไม่ได้โอ้
ไหนขอลองสิ
อ๋อมัน
นี่ไงเฮ้ย
ไม่ได้มันต้องใช้
ไอ้เหี้ยไม่พัง
รถต้องโดนเยอะมาก
เฮ้ยไอ้เหี้ยเป็นฮอที่โคตรถึก
ไม่ได้ลงรถเลยเลยเหรอ
เหี้ย
เฮ้ยไทยมึงเสกตัวเหี้ยอะไรมึงวะเนี่ยเหี้ย เฮ้ย แล้วกูยังไม่รู้ด้วยนะว่าบินยังไง
ตัววีกับตัววีมัน จะเปลี่ยนโหมด
อุ้ยไทยกูเป็นก๊อตแล้วเอ้ยมึงก็เป็นก๊อตด้วยนี่หว่า
กูไม่ได้ไปเลยมาดิ
กูหลบได้กูหลบได้
เดี๋ยวเสกต้องเสกโล่ต้องเสกโล่
จริงดิไอฮอลำนี้เราทำลายไม่ได้วะ เออไทยกดแซดหน่อยมันแหลก กดแซดหน่อยเพื่อนโอเค เฮ้ยไอไทยตัวเหี้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ย
กูไม่รู้
กิ้งกืออวกาศไอสัตว์มึงเสกกิ้งกืออวกาศด้วยเหรอ
ใจด้วยที่ฆ่าตาย กดคลิกขวาใช้อาวุธที่จะเติมกระสุนอ่ะ
เฮ้ยมันมี เฮ้ยไทยมันมีซีโฟ ไทย ไทย
ว้าว
นี่ไงไม่โดนนี่
สัตว์กูสตันไปแป๊บนึงเหี้ย เดี๋ยวกูแน่นะไอ้ซ่าเดี๋ยวกูแน่
ไอ้ไทยเดินเข้าไปดู
ว้าว
โดนไหมโดนไหมเอ่ย
โอ้ยไม่โดนหรอกไม่โดน
Killer Queen
ไม่สามารถ ไหนไอเด็กเชี่ยมานี่ดิ เฮ้ยเย้ย
ที่เป็นหัวห้องมันโหลดแมปที่คนอื่นสร้างไว้ด้วย
เนี่ยนะซ่า
หายไปเลย ไม่เคยหวนคืนมา
นี่คืออะไร Extreme APC นี่คืออะไร
ไอ้อันนั้นมันเป็นไว้สร้างมอดเฉยๆตัวอย่าง เราทำอะไรไม่ได้
เฮ้ยไอ้เหี้ยไทยไอ้เหี้ยขนาดมึงตายมันยังเสกของได้อีกวะ เฮ้ยมันบินได้ ไอ้เหี้ย
เชี่ยบินได้ด้วยเชี่ยกูรู้สึกแมลงสาบ
ไอ้เหี้ย แมลงปออวกาศไอ้สัตว์แมลงสาบอวกาศไอ้เหี้ย
สัตว์
เลิกเสกอะไรที่มันไร้สาระได้แล้ว
เดี๋ยวนายเจอฉันแน่นายสะเสกกันหมด
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ เฮ้ยเฮ้ยอู้ไอ้เหี้ยไทยเมื่อกี้มึงเห็นปะ
เฮ้ยมันกัดกันเองด้วย
สัตว์ประหลาดมันปัดระเบิดออกไปเว้ย
เชี่ย เชี่ยเก่งนี่หว่า
ก็มาดิครับมาดิครับเว้ย
ไปหาไอ้นายซ่า ไปหาไอ้นายซ่าทำไม
ว้าวว้าวว้าว นี่ไงฆ่าคนที
ไอ้เหี้ยเฮ้ย่
เสกมันมาก่อนเลยอุ้ย
เหี้ยเหมือน นี่ไงเฮ้ยมันรู้สึกว่ามีปืนขยายขนาดด้วยใช่ไหม
เฮ้ย
ทำไงวะ
อันนี้มันใช้ไงวะ
ปืนไหนวะ
มันอยู่ใน เครื่องมืออะ
น่าเล่น
นี่ไงผู้ใช้พลังจิตแกไทกี้
อ้าว เฮ้ยอย่าไอเด็กเปรตโอ้โด โอ้
เอามาเลย
อย่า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  เชี่ยนี่
เอามันเอา
เฮ้ยเดี๋ยวกูขอหาก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจะขยาย
มัน อย่างนั้นแหละ เออ
ไอ้เชี่ยนี่โอ้
ตาย ไม่นะไทกี
เหี้ยปรับเอาไป้
เขาตายไปแล้ว
นี่หรือเปล่าวะ ไอ้เชี่ยนี่ แป๊บนึงนะนายแป๊บนึง
ได้
โอซิโก้ ไอ้เชี่ย ออกไป ออกไปปิดแม่ง
ไทย
โอ
ไอ้เหี้ย
้ ไอ้สัตว์แล้วกูใช้ปืนเหี้ยนี่อยู่ด้วย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
โอเค
กูจะหา ขยายได้อะไอ้เหี้ย
ไม่คือเดี๋ยวไทยเมื่อกี้กูอธิบายได้เมื่อกี้กูจะยิงล่องขามึงไอ้เหี้ยแล้วมันโดนตัวมึงด้วย ตอนแรกกูว่าจะทำให้โดนเฮ้ย
เฮ้ยไอ้นาย
อะไร
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยลองเสกใหม่ดิ
ได้ได้
อย่าบอกนะว่าอาวุธสงคราม เฮ้ยเหี้ยดิ ไอ้สัสไอ้เหี้ยกูอยาก
เสกไวเสกไว
อ๋อไอ้นี่
โอ้โห
เลย
ไทยหยุดการกระทำของมึงซะไม่งั้นมึงจะโดนพระเจ้าลงทันเว้ย พระเจ้าจะลงทันมึง
เฮ้ยอย่างยอดเลย ว่านี่อะไรวะระเบิด
กลายเป็นไทกี้
เออ เปิดใหม่ดิ
อ้าว
อู้ตายเลยเชี่ยมันช็อตได้ไอ้นายลองมาเดินเหยียบดูดิ
ไหน
หนึ่งนะ
ว้าวไม่โดนโอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพวก ไอ้เชี่ยนี่
ดูไม่ได้อะไรซ่ะ
ได้ได้ไทยไทยไทยกูจะหยิบไอ้เหี้ยนี่แหละ
ไอ้อย่างมีด้วย มันคืออาวุธสงครามไอ้เชี่ย
เฮ้ยหยิบได้เหรอไม่ได้ด้วย หยิบได้ไหมวะ เหี้ยหยิบไม่ได้ งั้นแสดงว่าต้องยิงทิ้งอย่างเดียว
ได้จริงนะ
กูรู้วิธีการกำจัดแล้ว กำจัดปลดชนวน นี่แหละเว้ยวิธีการปลดชนวนของกู ปลดชนวน
เอง
สวัสดีไทย ยังเหลือไหนบ้างวะหมดแล้วเฮียแม็กโดนกูปลดชนวนหมดแล้ว
อ๋อเสกอันนี้กลับคืนได้ อันนี้อะไรวะ
โอเค เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่เจอ
เฮ้ย crossbow เฮ้ยมันเก็บได้ว่ะ มันเก็บได้
นั่นแหละวิธีเติมกระสุนเสกแบบนั้นแหละ
อ๋อ
กระสุน
ติดกระสุนอะไรเงี้ยเหรอ
ถ้าเสกซ้ำแบบ ที่มันเป็นลูกปืนอ่ะ ลูกปืนเครื่องมืออะมันจะเป็นการให้กระสุนเว้ย
มอเตอร์สิไงวะ
แล้วมันจะไปอยู่ในไหนวะ
มันจะอยู่ในตัวเลยกระสุน
เชี่ยเลยเนี่ยเมื่อกี้มึงทำอะไรกู ไอ้มึงทำอะไรกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิดดิ นี่
เหี้ยเหี้ยกดปืนผิด
มาดิ หลบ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  The Matrix The Matrix
เหี้ย แค่เรื่อง
นี่ตบ
นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะเหี้ยเอ้ย
The Matrix The Matrix The Matrix เรียบร้อย
โอ้ย
น่าอับอายจริงๆเจ้าแพ้โคบากันหรือ โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย
เออ ดูอาวุธแป๊บหนึ่งมีอาวุธอะไรเจ๋งๆบ้างวะเฮ้ยเชี่ยมีกล้องถ่ายรูปเป็นอาวุธ
มัสเคิลคืออะไรวะ
นี่อะไรอ่ะแป๊บนะ
ถ่ายรูปมันจะอัปโหลดภาพลง Steam
สร้างตัวควบคุมกล้ามเนื้อคือยังไงวะ
ลองไปใช้ภาษาอังกฤษอะ ภาษาไทยมันวิบัติจัดเลย
อะไรไว้
ยืดหยุ่นเอ้ยมียืดหยุ่นหมายความว่าไง อะ อะไรวะ กล้อง สีอะไร อะไร มันคืออะไร โอเคไทยหยุดการกระทำของมึงได้แล้วกูจะทำการ <laughs> มึงเสกตัวอะไรไปเนี่ย
กลัวไม่น่ากลัว โอ้ยตก
หรอ มาดิครับ ไม่ไงเว้ย โอ้ยเชี่ยเชี่ยเจ็บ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  นี่ไง
สิ่งยกได้ด้วยอะไร
มีออเทอร์ด้วย
ว้าว
เฮ้ยมันมีอาวุธอื่นด้วยเหรอวะเฮ้ยไทยมาถ่ายรูปกันไทยถ่ายรูปถ่ายรูปไทยถ่ายรูป
ไปผู้สร้าง
ถ่ายรูปถ่ายรูป
มึงอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงถ่ายรูป โอ้
โอ้ย
เฮ้ยมันเป็นการถ่ายรูปไปในตัวเลยว่ะแบบบันทึกเข้าเครื่องอะไรอย่างงี้เหรอเฮ้ยไทยกู
ร้อยเยอะ
ไม่
ใช้หมัดอีมาต่อยกูอะ
มันอัปโหลดขึ้น Steam เลยเว้ย
กูใช้หมัด
เฮ้ยรอก่อนเย้ยเออ
เรียบร้อยแพ้หมัดเหรอนี่พวกขยะเอ้ย
มา
มากำหมัดแล้ว <laughs> ดึงลูกผู้ชาย
โอ้หมัดซ้ายหมัดขวา
ดึงลูกผู้ชาย ก็มาดิครับ
เฮ้ยกูต่อยไม่โดนเลยอ่ะ
ก็มาดิครับกูต่อยโดนมือไปสองรอบแล้ว
โดนไหมนะ นี่จะ นี่
มาดิพลังหมัดอะ
นี่ไง
หมัดล้วนๆนี่ไง
เอ อ
นี่ไงไทย
เออ เออ
นี่ไง
เออ
นี่ มึง
เออ
กูบอกว่าเลยมึงต่อยกูไม่โดนสักหมัดอะบอกเลย นี่ อีเจนี่ นี่เจ็บอะโดน critical ไปดิ critical ด้วยเอ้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 ย ไอ้นี่ เรียบร้อย
กูว่าตาย Naayzaa มึงจะต้องรับผิดชอบเว้ย Naayzaa
ไม่เว้ย มึงเสกไอ้เหี้ยนี่ตอนต้นเรื่องไปอีกแล้ว
โอ้ยโดนกูเองด้วย เย้ยโอ้
เหี้ยมาตาม
ไม่ไหวว่ะ เอาไหนนายมึงอยู่ไหนมึงมานี่เลยเฮ้ยนายมึงลองเผชิญหน้ากับซอมบี้ดิเดี๋ยวกูเสกซอมบี้ให้
เป็นซอมบี้อ่ะ ตื้อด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 ึง
เอา ไป เผชิญหน้าซอมบี้ไง
มาดิ
กูเสกซอมบี้แป๊บ
มาดิครับ
เอาตัวนี้เอาตัวนี้เอ้ยเอาตัวนี้แล้วกันได้
ขอเยอะๆขอเยอะ ขอโทษ ขอโทษ
เดี๋ยวกูเล่นด้วย
มันแดกมึงเองอ่ะ
นี่ไงอู้
นี่ไงอู้ ฆ่าได้โคตรเยอะเห็นไหมกูโคตรเก่งนี่ไง
กูตายอ่ะ
ก็มาดิครับ
เฮีย
easy บอกเลย easy
กูสวิงเลยไอ้เฮียกูตก
มาดิครับ นี่ไง easy easy win easy win easy win
เฮ้ยมันมีอีกไหมวะ
easy win
เออมันต้องมีอีกดิ
โอ้ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮียมันปล่อยแมลงได้ด้วย ตูมของตายแค่ตัวเดียวเอง
อุ้ยอุ้ยมันปล่อยแมลงก่อหัว
โอ้เฮียกูตายได้
มันปล่อยเอเลี่ยนออกมา เฮ้ยกูตายแน่กูตายแน่ บินก่อนบินก่อน
โอ้ยเฮียเอเลี่ยนตัวเล็กโคตรเยอะ
วันนี้นะเราจะเอาเขามา
เล่นแล้วมันต้องโหลด mod โหลด mod แค่คนเดียวก็สามารถ
วีเซตกับ ลูกก้อนพลังงาน
ไม่ได้
อะไรสักอย่างลูกก้อนพลังงานไฟฟ้าอะไร
ไม่ได้ ไม่ได้มันโหลด mod คนเดียวก็เล่นได้แล้วเหรอ ว่าต้องให้เพื่อนโหลดด้วยไหม
ไม่รู้เหมือนกัน กูเจอตัวน่าสนใจ ไอ้ข้างหลังมึง
อย่านะอย่านี่ดิ
ไอ้ข้างๆมึงอะไทย ไทย <laughs> มันทำอะไรได้ไว้ตัวนี้ ทำอะไรไม่ได้เลยวะ
เฮ้ยมันเฮ้ยทหารมันยิงเอเลี่ยนว่ะ สุดยอดไปเลยใช้ใจเรามันนายแล้วกัน
นี่คืออะไร
แบบ
อุ้ย
ฆ่าหัว
ไอตัวเมื่อกี้นี่หว่าชิบหายแล้วไทย <laughs> ฆ่ามันไทยฆ่ามันฆ่ามันไทยกี่ไทยสู้สู้
เนี่ย เห็นเอ้ยอย่านะ
ไทยสู้ตายไอ้เหี้ยมันจะมาหากู
ช่วยหน่อยดิ
ไทยสู้สู้ <laughs> เรียบร้อย ลบก่อนลบก่อน
มีมด
นี่คืออะไรอ่ะ โอ้โอ้
นายกูติดไม่ได้
โอ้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  ไอสัตว์
กูก็ตาย
เหี้ย